ปัญหาแผลในกระเพาะอาหารเป็นโรคกรดไหลย้อนเกิกนี่คุณลองดูกระเพาะอาหารมีตั้งหลายชั้น นี่เห็นไหมกระเพาะอาหารมีตั้งหลายชั้น ถ้าเราขยายไอ้ลอนๆกระเพาะอาหารคุณลองดู เหมือนกับเราปวดฟันอะแล้วเรามีเศษอาหารติดอยู่โอ้ยปวดปวดเหลือเกินปวดก็ ปวดเหลือเกินปวดเหลือเกินเช้าขึ้นมาอาจารย์บอกเลยว่าเอาของเปรี้ยวไปล้างเลยตั้งแต่หลอดคอหลอดอาหารกระเพาะอาหารพักหนึ่งแล้วถึงจะเริ่มสตาร์ทกินข้าวไล่มันออกก่อน อาจารย์ถึงบอกว่าเช้าขึ้นมาให้ดื่ม15 ถึง 30 ซีซีแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นประมาณ1 ถึง 2 แก้ว มันจะ clean ตรงนี้ออกเกลี้ยงเลยนะไอ้ที่มันฝังอยู่ตรงบริเวณกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไล่ไปให้หมดเลย พอรอไล่หมดปุ๊บ คุณไปอึให้เรียบร้อยปุ๊บโอ้โหวันนี้คุณมีความสุขเหลือเกิน ตับคุณก็มีความสุขลำไส้คุณก็สะอาดกระเพาะคุณก็ดี คุณกินยาไปมันก็ดูดซึมได้ดี คุณกินอาหารไปมันก็ย่อยได้ดี เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร อาจารย์แนะนำตำรับพรีเมียมเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะเพราะฉะนั้นวันนี้ มันเป็นโดมิโนเลยและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น คนที่รู้สึกจุกตรงเนี้ยเสียตรงเนี้ยคุณไปตรวจโรคกระเพาะเลยนะถ้าคุณกินยาโรคกระเพาะเกิน3 เดือนอาจารย์ให้จริงๆแล้วโคตรเยอะเลยนะ3 เดือนเดือนหนึ่งมันต้องเห็นผลแล้ว แต่ถ้าคุณกิน3 เดือนคุณไปตรวจเลยเพราะกระเพาะกับหัวใจมันใกล้กันเห็นไหมเนี่ยกระเพาะอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณเป็นหัวใจตรงเนี้ยมันใกล้กันมากหลายคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเป็นโรคกรดไหลย้อนกระเพาะนะคุณไปตรวจหัวใจ คุณไปตรวจหัวใจด้วยและทุกอย่างจะดีขึ้นโอเคไหมเราจะได้ไม่หลงทิศบางคนคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นโรคกระเพาะแต่ที่ไหนได้เป็นโรคหัวใจเราหลงทิศไปแล้วอ่ะให้กำลังใจนะและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมดูแลปากฟันด้วยนะเพราะฟันเนี่ยเห็นไหมเวลาเราเคี้ยวเนี่ยมันก็เข้าหลอดอาหารเนี่ยเห็นไหม นะคะดูแลปากฟันดูแลต่อมนะคะดูแลด้วยเพราะเชื้อตรงนี้เชื้อไซนัสเชื้อแบคทีเรียก็ส่งผลเชื้อคนที่เป็นไซนัสคนที่ฟันผุจะทำให้ลิ้นหัวใจผิดปกติหรือเป็นโรคหัวใจได้นะคะอันนี้มันเป็นเชื้อที่เป็นเชื้อเดียวกัน